สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมกอล์ฟ54มากันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้นะฮะเป็นรถเอามารีวิวตามคำขอของท่านผู้ชมนะฮะเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยมีคนขอมาว่าอยากดูกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้หน่อยแบรนด์ไหนก็ได้รุ่นไหนก็ได้นะครับผมวันนี้เราจัดให้เลยนะเป็น Mitsubishi Triton นะเป็นรุ่น Double Cab 2.4 GLS Limited Plus นะฮะเป็นรุ่นขับเคลื่อน2ล้อยกสูงนั่นเองและคันนี้มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติด้วยนะครับผมเดี๋ยวสภาพโดยรวมคันนี้จะเป็นอย่างไรเพราะว่ารถมันเพิ่งเข้านะเดี๋ยวติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชมตัวรถนะฮะเรามาฟังข้อมูลราคาก่อนนะผมคันนี้ Mitsubishi Triton Double Cab 2.4 GLS Limited Plus นะฮะปีโมเดล 2016 เกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะครับผม คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่มีการเพิ่มออปชันปรับเปลี่ยนดีไซน์ภายในนิดหน่อยนะ ก็คือพวงมาลัยเนี่ยจะเหมือน Pajero Sport นั่นเองนะครับผม คันนี้นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 80,000 กิโลนะครับผม ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 569,000 บาทนะครับ เป็นรถปีโมเดล 16 อย่างที่แจ้งไปนะคันนี้คือ 16 เนี่ยมันจะมีอยู่2แบบนะคือพวงมาลัยแบบเก่า 3 ก้าน กับพวงมาลัยแบบใหม่ 4 ก้านเหมือนปาเจโรนะฮะต้องสังเกตกันดีๆนะและคันนี้เป็นพวงมาลัยแบบปาเจโรสปอร์ตด้วยนะครับอ่ะทีนี้เรามาชมสภาพโดยรวมนะฮะภายนอกคันนี้รถยนต์เพิ่งเข้ามานะสภาพสีตัวถังด้านนอกเนี่ยก็อาจจะมีริ้วรอย อาจจะมีในเรื่องของสีสันที่มันไม่เรียบร้อยนะฮะอย่างฝากระโปรงเนี่ยก็จะมีรอยขีดข่วนรอยด้านๆของแลกเกอร์ที่มันเสื่อมสภาพอยู่ทาง54วัดเราต้องเก็บรายละเอียดให้นะครับผมโคมไฟหน้าเป็นโคมไฟสวยๆใสๆเลยนะมีการเดินลวดลายแบบแซมสีฟ้าอ่อนเข้าไปนะในตรงมุมของไฟใหญ่นะครับผมโคมไฟเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะฮะหลอดด้านในเนี่ยจะเป็นหลอดไบซีนอนนะเป็นแสงสีขาวนะผมกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะยังไม่ใช่โครเมียมรมดำนะยังไม่ใช่แบบเหมือนก่อนเปลี่ยนโฉมปี 2017-18 นะครับผมก็จะเป็นโครเมียมใสๆสว่างๆเนาะด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้านล่างนะฮะแล้วก็ช่องดักลมนะครับผมเป็นตะแกรงรังผึ้งนะตรงเนี้ยด้านล่างตรงนี้นะครับผมการดีไซน์กันชนหน้าก็จะดูแบบบึกบึนหน่อยนะมีเดินคิ้วด้านล่างให้เป็นสีเงินตัดกับตัวสีรถนะครับก็จะดูสวยงามมาทีนี้มาดูด้านข้างกันนะด้านข้างแน่นอนว่ามันเป็นรถยกสูงมันต้องมีซุ้มล้อนะก็จะมีโป่งล้อติดมาให้จากโรงงานเลยนะผมล้อแม็กที่ใส่มาเนี่ยเป็นล้อแม็กสีเทาๆนะครับผม ขนาด 17 นิ้วนะเป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับก็ลายก็สวยดีนะฮะด้านข้างก็จะมีบันไดข้างเอาไว้ขึ้นลงรถได้สะดวกนะแต่บันไดมันจะดูสั้นๆ ไม่เหมือนแบรนด์อื่นนะแบรนด์อื่นมันจะดูแบบยาวๆนะสุดๆเลยนะครับแต่อันนี้มันดูสั้นๆนะมันจะมีแค่ตรงช่วงบานประตูเท่านั้นเองนะถัดขึ้นมาด้านบนนะครับกระจกมองข้างก็จะตกแต่งกรอบด้วยเป็นโครเมียมนะแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวมือจับประตูโครเมียมพร้อมระบบ keyless นะฮะก็จะเป็นกุญแจอัจฉริยะ มีกันสาดติดตั้งมาให้ทั้ง 4 บานจากเจ้าของเก่านะผมสภาพสีตัวถังด้านข้างเนี่ยก็เหมือนด้านหน้าเลยก็จะมีแบบริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ว่ารอยเบียดรอยชนหนักๆเนี่ยจะไม่มีนะครับทีนี้มาดูด้านท้ายในส่วนของด้านท้ายนะฮะ ก็จะมีกล้องมองหลังนะครับผมเป็นกล้องมองหลังที่ติดมาให้จากโรงงานเพราะว่าคันนี้มันเป็นรุ่น GLS Limited มันมีหน้าจอใช่ไหมมันมีหน้าจอก็ต้องมีกล้องมองหลังนะฮะแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ที่อยู่ตรงฝาท้ายนะไม่ได้อยู่ตรงกระจกด้านหลังนะจะอยู่ตรงฝาท้ายนะไฟเบรกดวงที่ 3 ส่วนบันไดด้านท้ายกันชนด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นสีเงินนะเป็นสีเงินจะไม่ใช่แบบโครเมียมเป็นสแตนเลสอะไรพวกนี้นะฮะก็จะเป็นสีเป็นเขาเรียกอะไร ไฟเบอร์เป็นไฟเบอร์ขึ้นรูปแล้วก็ทำสีขึ้นมานะส่วนด้านในก็จะเป็นคานเหล็กนะครับผมก็ดูสวยงามดูสปอร์ตดีนะฮะไททันเนี่ยจะเป็นรถทรงสปอร์ตเหมาะกับวัยรุ่นนะการดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะดูแบบโฉบเฉี่ยวหน่อยนะครับในส่วนของริ้วรอยรอบคันก็ตามที่แจ้งไปนะฮะก็จะมีรอยขีดข่วนรอยแลกเกอร์ไม่เรียบร้อยนะฮะรอย เบียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะเดี๋ยวทางห้างสินว่าเราจัดการให้นะครับเดี๋ยวส่วนต่อไปมาดูเครื่องยนต์โครงสร้างนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างตามไปที่ห้องเครื่องเลยครับ ทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์นะฮะของไททันคันนี้นะครับผมคันนี้นะผมลืมแจ้งไปเมื่อต้นคลิปคือมีคู่มือการใช้และ book service นะกุญแจมีดอกเดียวเท่านั้นนะครับเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตรนะฮะเป็นเครื่องยนต์ Common Rail Intercooler Turbo นะครับเป็นเครื่องยนต์ MIVEC Clean Diesel นะฮะที่ทาง Mitsubishi เขาหมายมั่นปั้นมือว่ายอดขายไททันจะดีกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะครับผมเครื่องยนต์รุ่นนี้เนี่ยแรงม้าอยู่ที่ 181 แรงม้านะฮะเยอะกว่าโมเดลที่แล้วนะครับผมก็เป็น 181 แรงม้าแรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ 430 นิวตันเมตรนะฮะและคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ใช่ไหมเกียร์ออโต้เนี่ยจะเป็นเกียร์ 5 สปีดนะครับผมจะแตกต่างจากรุ่นเกียร์ธรรมดานะเกียร์ธรรมดาจะได้เกียร์ 6 สปีดนะฮะแต่สำหรับอัตโนมัติเนี่ยได้แค่ 5 สปีดเท่านั้นนะครับผมโครงสร้างคันนี้นะโครงสร้างเดิมสวยเลยนะฮะห้องเครื่องเนี่ยคุณดูในกล้องเนี่ยอาจจะเฮ้ยทำไมสกปรกจังเฮ้ยทำไมมีแต่คราบฝุ่นเฮ้ยทำไมมันดูไม่สะอาดเรียบร้อยเลยนะฮะคันนี้รถเพิ่งเข้านะฮะอันนี้คือสภาพแรกเข้าคุณลูกค้าได้เห็นสภาพแรกเข้าผ่านการใช้งานจากเจ้าของเก่ามาเนี่ยสภาพเนี้ยคุณโอเคไหมล่ะถือว่าโอเคนะถือว่าสะอาดถือว่าปกติของรถยนต์ทั่วไปในการใช้งานทั่วไปเลยนะไม่ได้แบบสกปรกมากน้ำมันเครื่องแบบกระจงกระจายเต็มห้องเครื่องคราบขี้โคลนอะไรพวกนี้หนักๆคือมันคือมันปกติอันนี้คือสภาพดีเลยนะฮะโครงสร้างเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือโครงสร้างสวยๆเลยนะครับไม่เคยมีร่องรอยของการชนพลิกคว่ำหรือว่า ซ่อมแซมตัวถังนะอันนี้คือสภาพสวยฝากระโปรงยังไม่เคยถอดเลยนะครับอันนี้มาดูด้านข้างนะฮะด้านข้างเนี่ยก็ต้องดูในส่วนของซอกประตูนะฮะดูสติกเกอร์ตรงประตูเนี่ยตรงเสานะว่ามันมีร่องรอยของสีที่มันเยิ้มลงมาบดบังสติกเกอร์ไหมหรือว่าสติกเกอร์มีร่องรอยของการถอดลอกออกไปแล้วก็มาแปะใหม่หรือเปล่านะฮะแล้วก็ดึง ยางกันเสียงยางซับเสียงเนี่ยดึงดูโครงสร้างด้านในว่ามีร่องรอยของการซ่อมแซมไหมเม็ดอาร์คอยู่ตรงกันไหมนะฮะแผ่นเหล็กเห็นชัดหรือเปล่านะครับบานพับบานประตูมีร่องรอยของการแงะแกะถอดหรือเปล่านะฮะอันนี้คือวิธีสังเกตคร่าวๆสำหรับการซื้อรถยนต์มือสองนะต้องมีพื้นฐานนิดนึงนะฮะสำหรับท่านใดที่จะซื้อมือสองนะเพราะว่าคือเต็นท์ดีๆมันเยอะประเทศไทยเนี่ย ผู้จัดจำหน่ายรถยนต์มือสองอ่ะดีๆเยอะมากนะฮะแต่ก็ยังมีนะฮะกลุ่มหนึ่งกลุ่มเล็กๆนะครับผมที่เอารถย้อมแมวมาขายเงี้ยเราก็ต้องมีวิชาเบื้องต้นบ้างนะฮะไม่ใช่ว่าไปซื้อแล้วก็ โดนหลอกอะไรอย่างนี้นะเสียใจตายเลยนะครับนี่นะโครงสร้างเดิมๆสวยๆนะครับผมนี่นะสภาพดีมากๆนะฮะคันนี้ซื้อไปไม่ผิดหวังเลยนะสภาพดีจริงๆนะครับผมภายในค่อนข้างโอเคเลยเดี๋ยวพามาชมกันทีหลังนะครับนี่นะขอเก็บก่อน แล้วก็ด้านท้ายนะฮะด้านท้ายเนี่ยเป็นรถกระบะแน่นอนว่าเราจะดู 2 อย่างก็คือดูบนฝากระบะนะครับบนฝากระบะเนี่ยเราก็ดูตัวฝาท้ายนะฮะในส่วนของฝาท้ายแล้วก็ด้านข้างรางน้ำเนี่ยว่ามีร่องรอยการชนกระแทกหนักๆไหมอย่างคันนี้เนี่ยเท่าที่ดูนะด้านท้ายน่าจะเคยมีการแตะๆมานะเพราะว่ามีการพ่นสีนะมีการเก็บงานนะฝากระโปรงอะไรพวกนี้นะครับตัวซีลเนี่ยเห็นว่ามันจะแบนๆนะอันนี้คือมีการซ่อมแซมมาแต่ว่าเราก็ต้องดูว่ามันชนหนักแค่ไหนนะคือบางทีเขาเก็บสีแค่ฝากระโปรงอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยตัวท้ายกระบะซีลเนี่ยขอบกระบะคือยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคือไม่ได้ชนหนักไม่ได้จะถึงตรงท้ายกระบะแค่ฝากระบะเฉยๆนะครับอันนี้คือเท่าที่ผมดูนะไม่ได้ชนมากนะครับก็สภาพก็ค่อนข้างโอเคนะโครงสร้างด้านในตัวคานรับด้านล่างก็น่าจะตรงนะครับเดี๋ยวก้มดูพร้อมกันเลยนะแน่นอนนะฮะโครงสร้างด้านล่างนะครับสภาพค่อนข้างดีนะฮะไม่ได้ชนหนักจนถึงตัวกระบะด้านท้ายนะฮะคือแค่ฝากระบะเท่านั้นที่มันมีการซ่อมแซมมานะอันนี้ก็คือแจ้งให้ทราบเป็นข้อมูลนะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยโครงสร้างจริงๆเนี่ย 100% เลยนะฮะมีแค่ฝาท้ายเท่านั้นที่มีการเก็บสีเก็บรายละเอียดมานะฮะอาจจะมีร่องรอยของการซ่อมแซมมานี่ก็คือแจ้งให้ทราบเราจะได้เข้าใจตรงกันนะครับส่วนต่อไปเรามาดูในส่วนของภายในนะฮะว่าภายในมีออปชันอะไรใช้บ้างเป็นรุ่น GLS Limited ขับเคลื่อน2ล้อเกียร์ออโต้คือรุ่นท็อปสุดของขับ2แล้วเรามาตามชมว่ามีฟังก์ชันอะไรใช้งานบ้างด้านในเลยครับ เรามาดูภายในนะฮะ Mitsubishi Triton Double Cab คันนี้นะครับผมคันนี้เป็นปีโมเดล 2016 นะพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ Pajero Sport นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 569,000 บาทนะฮะคันนี้นะครับภายในสภาพโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคนะฮะมีแค่ตรงเบาะฝั่งคนขับเท่านั้นที่มีร่องรอยของการแตกลายงาการผ่านการใช้งานมานะครับก็จะมีรอยยับรอยลายงานิดๆหน่อยๆนะฮะตรงนี้ถือว่าไม่ได้เยอะมากรับได้นะครับรถ 5 ปีนะใช้งานมา 80,000 กว่ากิโลนะฮะสภาพแค่นี้ถือว่าจิ๊บจิ๊บนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง 4 ก้านนะฮะอย่างที่แจ้งไปคือเป็นดีไซน์เหมือน Pajero Sport นะฮะฟังก์ชันที่ติดมาจากพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีในส่วนของฝั่งควบคุมเครื่องเสียงนะฮะแล้วก็ฝั่งควบคุมความเร็วนะฮะก็คือ Cruise Control นะฮะนี่คันนี้มี Cruise Control ให้ใช้งานด้วยแต่เป็นแบบล็อกความเร็วเฉยๆนะครับแล้วก็วัสดุหุ้มหนังมาเนี่ยค่อนข้างโอเคจับถนัดมือดีนะครับไฟหน้าก็จะเป็นแบบบิดปรับธรรมดาสามารถปรับระดับสูงต่ำเองได้นะแต่ไม่มีแบบออโต้นะคือปรับเองนะฮะไฟหน้าปรับระดับสูงต่ำได้แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบหน่วงเวลานะฮะยังไม่ใช่แบบออโต้นะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์ดูง่ายๆนะด้านซ้ายวัดรอบด้านขวาวัดความเร็วมีหน้าจอตรงกลางแสดงข้อมูลการขับขี่นะครับก็ดูแบบดีไซน์ง่ายๆนะทีนี้ฝั่งคนขับมีอะไรบ้างก็มีปุ่มสตาร์ทนะฮะมีที่สวิตช์ปรับกระจกนะพับเก็บกระจกแบบไฟฟ้านะฮะแล้วก็สวิตช์ปรับระดับไฟหน้านะสูงต่ำนะครับแล้วก็ ที่ประตูเนี่ยก็จะมีสวิตช์กระจก 4 บานนะฮะ ฝั่งคนขับจะเป็นแบบขึ้นลงออโต้ ตรงนี้ถือว่าโอเคนะฮะ ให้มาค่อนข้างที่จะครบนะ วัสดุก็จะเป็นแบบพลาสติกขึ้นรูปนะฮะ แล้วก็จะมีบุหนังมาแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวเท่านั้นนะฮะ บุนวมบุนุ่มมาครับแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวเนาะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นข้อดีของ Mitsubishi Triton เลยนะ คือรุ่นอื่นเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ คือรุ่นอื่นเนี่ยมันจะปรับได้แค่ 2 ทิศทาง คือขึ้นกับลงใช่ไหมแต่ Triton นะฮะสามารถปรับได้ 4 ทิศทาง สามารถดึงเข้าหาตัวได้ สามารถดึงออกจากตัวได้นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เขาใส่ใจมาให้กับผู้บริโภคมากๆ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยนะ แต่ว่าเป็นแบบหมุนๆเอานะ ไม่ใช่แบบเป็นก้านโยกนะฮะ เป็นแบบหมุนๆ เป็นฟันเฟืองนะครับผม ตัวเบาะก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนั้น นุ่มดี ฟองน้ำค่อนข้างที่จะนุ่มไปนิดนึงนะฮะ เท่าที่จับสัมผัสดูแล้วก็ลองนั่งดูนะ มันนุ่มนะ คืออาจจะเป็นแบบว่ารถกระบะนะ มันอาจจะมีอารมณ์กระด้างหน่อยทำเบาะให้มันนุ่มๆขึ้น เวลาเราขับขี่ก็จะได้แบบรู้สึกไม่กระด้างมากไปประมาณนั้นนะฮะ น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ แล้วก็ตรงกลางนะครับ จะมีเครื่องเล่น DVD มาให้นะ เป็นหน้าจอสัมผัสนะ ขนาดก็ประมาณ 7 นิ้วนะฮะ ก็จะเป็นเครื่องเล่น DVD Bluetooth นะฮะ อะไรประมาณนั้น ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะครับผม ก็สามารถเชื่อมต่อตัว micro SD card นะครับ หรือว่าจะเชื่อมต่อ USB ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะฮะ ถัดลงมาด้านล่างจากเครื่องเล่นก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศเป็นแบบ Single Zone นะฮะ เป็นระบบออโต้นะแสดงผลเป็นหน้าจอดิจิตอลดูสวยงามดีนะฮะ แล้วก็มีปุ่มไฟฉุกเฉินสี่เหลี่ยมๆตรงนี้นะ ถัดลงมาด้านล่าง แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นแบบไม่มีอะไรเลยเป็นโล้นๆนะฮะ ก็สามารถที่จะไปเจาะเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่นะ ผมเห็นเจาะกันเต็มไปหมดเลยนะครับ ถัดลงมาจากตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปลั๊กชาร์จแบตพร้อมช่องเชื่อมต่อ USB นะฮะ จะซ่อนอยู่ข้างๆกันตรงนี้ ก็จะเป็นแบบมีปุ่มหลอกให้อีก 3 ปุ่มอ่ะก็เอาไว้ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมอย่างจะเพิ่มช่อง USB ก็สามารถเพิ่มได้นะฮะหรือว่าจะทำเป็นแบบวัดลมยางอะไรพวกนี้ก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับผมก็ทำช่องหลอกเอาไว้ ถัดจากปลั๊กชาร์จแบตก็จะมีช่องวางมือถือวางของนะฮะส่วนหัวเกียร์เป็นหัวเกียร์หนังนะครับมี manual mode ให้ด้วยนะฮะสำหรับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดของไททันนะการตกแต่งฐานเกียร์ก็จะเป็นสีดำ piano black นะครับก็ดูแลรักษาดีๆหน่อยนะฮะเอาผ้าเช็ดๆถูๆทุกวันนะครับผมมันจะได้ดูสวยงามนะเบรกมือเป็นแบบเบรกมือธรรมดานะยังเป็นเบรกมือแบบดึงอยู่นะมีช่องวางแก้วน้ำมีช่องใส่เหรียญถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อช่องใส่เหรียญตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของระบบขับเคลื่อน4ล้อนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นขับ2เนี่ยมันก็จะเป็นหลุมธรรมดาแบบนี้นะฮะมีที่พักแขนให้แต่ว่าที่พักแขนเนี่ยไม่ได้บุนุ่มมานะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับด้านในกล่องก็จะมี 2 ชั้นนะชั้นแรกก็เอาไว้วางเศษเหรียญนะฮะแล้วก็ชั้นล่างก็เอาไว้พวกใส่กล่องแผ่นซีดีอะไรพวกนี้นะก็สามารถใส่ได้นะหรือว่าจะใส่ของจิปาถะของคุณลูกค้าก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะด้านบนมีช่องใส่แว่นตา มีช่องใส่แว่นตาแล้วก็ที่บังแดดนะครับที่บังแดดก็จะมีกระจกส่องแต่งหน้านะฮะให้ฝั่งคนนั่งข้างอย่างเดียวนะฝั่งคนขับไม่มีกระจกนะครับผมไฟส่องสว่างก็ไม่มีนะก็ประมาณนี้นะครับผมฟังก์ชันการใช้งานก็จะเป็นแบบพื้นฐานทั่วไปก็มีจุดขายของเขาก็คือพวงมาลัยที่สามารถปรับได้ตามสรีระของแต่ละท่านแล้วก็การดีไซน์พวงมาลัยที่ดูสวยดูสปอร์ตขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผม ในส่วนของเบาะแถวที่2นะฮะก็จะมีที่พักแขนพร้อมช่องวางแก้วน้ำมาให้นะฮะตัวเบาะเนี่ยฟองน้ำอย่างที่แจ้งไปคือฟองน้ำค่อนข้างที่จะหนานุ่มนะฮะหนานุ่มนะเวลาเราขับขี่อะไรเงี้ยคือรถกระบะอารมณ์มันจะกระด้างอยู่แล้วแหละเพราะว่าด้านหลังมันเป็นแหนบใช่ไหมด้านหน้าเป็นปีกนกอิสระก็เป็นพื้นฐานของกระบะทั่วไปนะฮะเวลาเราขับขี่เนี่ยเจอพื้นผิวที่มันขรุขระหน่อยมันก็จะตึงตังตึงตังตึงตังใช่ไหมพอเขาทำเบาะให้มันนุ่มขึ้นนะมันก็จะช่วยซับแรงกระแทกตรงนั้นทำให้เวลาเรานั่งโดยสารเนี่ยมันจะรู้สึกสบายนะฮะสบายสบายกว่าที่มันเป็นเบาะแบบแข็งๆอะนะก็ประมาณนั้นนะฮะอารมณ์การนั่งนะพื้นที่นั่งโดยสารก็เหลือๆเหลือๆนะครับมันเป็น4ประตูนะก็สบายๆนะฮะโอเคนะเดี๋ยวออกไปสรุปกันด้านนอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า Mitsubishi Triton คันนี้นะครับผมก็เป็นรถยนต์รุ่นหนึ่งนะที่น่าใช้นะครับผมเครื่องยนต์สมรรถนะดีนะเครื่องยนต์ค่อนข้างโอเคเลยแรงม้าเนี่ย181 แรงม้าแรงบิด 430 นิวตันเมตรคือมันเหลือๆในการใช้งานทั่วไปอ่ะนะฮะหรือว่าจะไปขนของอะไรพวกนี้เพิ่มก็สามารถที่จะขนได้นะเพราะว่าพละกำลังค่อนข้างดีนะครับมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดคุณผู้หญิงก็ขับได้คุณผู้ชายก็ขับดีนะฮะไม่ต้องเมื่อยขาไม่ต้องเมื่อยเหยียบคลัตช์อะไรพวกนี้นะฮะไม่ต้องกังวลว่ารถจะไหลลงไปชนคันข้างหลังหรือเปล่าหากค้างคอสะพานอะไรพวกนี้นะเพราะว่ามันเป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายๆนะครับแล้วก็การตกแต่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยอย่างพวงมาลัยก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูสวยขึ้นดูน่าใช้ขึ้นนะฮะการตกแต่งภายนอกก็จะเป็นแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะฮะตามสไตล์ไททันนะครับผมการดีไซน์ก็จะเหมาะกับวัยรุ่นหน่อยนะฮะโฉบเฉี่ยวหน่อยอะไรพวกนี้นะฮะก็จะดูแบบสวยในมุมมองของแต่ละท่านนะบางท่านก็อาจจะไม่ชอบก็ได้นะอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับผมทีนี้เรามาพูดในจุดด้อยกันบ้างนะฮะจุดด้อยของ Mitsubishi Triton เนี่ยก็คือหนึ่งเลยนะที่เขากล่าวถึงกันก็คือมันไม่ค่อยประหยัดน้ำมันเท่าไหร่นะถึงจะเป็นเครื่องยนต์ใหม่ที่ทาง Mitsubishi มีการพัฒนาขึ้นมานะฮะแต่มันก็ยังคงกินน้ำมันยังสู้คู่แข่งไม่ได้นะยังสู้ Toyota Vigo ไม่ได้ยังสู้ Isuzu D-Max นะฮะยังสู้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่า2เจ้านั้นเขาแข่งขันกันค่อนข้างดุเดือดนะแต่คันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถยนต์ขายดีรุ่นหนึ่งเลยนะของประเทศไทยนะครับผมคันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ 569,000 บาทรถปี 2016 เลขไมล์ 80,000 กว่ากิโลนะถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่ 0901011019 หรือจะแวะมาชมคันจริงมาทดลองขับก็ได้ที่โชว์รูม54วัดถนนราชพฤกษ์นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนนะฮะแล้วก็กดติดตามในทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok นะฮะก็กดติดตามเอาไว้นะครับผมจะได้มีแจ้งเตือนข่าวสารต่างๆหรือว่ารถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับผมวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ